นี่นะครับเดวิดเอาอันใหญ่
Sponge cake. Hmm?
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็วันนี้ทำอะไร วันนี้เรามีนี่
What are they?
เวลลิงตัน
No, they're not Wellingtons. They're lamingtons.
lamington นะครับ
Wellington is the capital of New Zealand.
เออ <laughs> ไม่รู้ นั่นแหละเนาะก็เป็นขนม what is called Aussie Classic
Yes, it's one of Australia's most famous cakes, the Lamington.
ใช่ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูเนาะเดี๋ยวเรามากินก่อน พอดีไปซื้อของมานะครับ เดี๋ยวให้เดวิดแกะ กาแฟนะครับ
I should have made these, but they were only $3 from the supermarket.
ใช่
So let's try them.
นี่นะครับ
We explain what they are.
What's called? Explain for me so I can translate.
Okay, so they are sponge cake
Sponge cake.
coated with, these look like
Coconut jam.
jam, and then coconuts, dry coconuts stuck on the outside.
ก็เป็น sponge cake แล้วก็เป็นเหมือนเค้กสี่เหลี่ยมอะขนมบ้านเราอะแล้วก็ข้างนอกก็เป็นเยลลี่ แล้วก็ข้างนอกเลยนะครับ ก็จะเป็นcoconut what is called coconut มะพร้าว <laughs> โอเคโอเค นั่นแหละเดี๋ยวเรามากินก่อนเนาะมาครับ นี่ What is inside?
Sponge cake. Hmm?
นี่ครับ
These are,
อร่อยอ่ะ
I think this is raspberry jam.
อ๋อ เป็นราสเบอร์รี่ใช่ราสเบอร์รี่แจม ใช่ราสเบอร์รี่
You can also get them coated in chocolate on the outside and
ใช่ไหม
coconut, chocolate and coconut.
นั่นแหละ
So they were invented in Queensland.
โอเค อันนี้นะครับทำที่ควีนสแลนด์เหรอ
By Lord or Lady Lamington, who was the governor of Queensland 100 years ago.
I cannot translate it too long. ยาวเกิน เป็นหลอดเหรอ What is lord เหมือนพูดอะไรอะหลอดอะเรียกว่าหลอดเนาะ คนอังกฤษเขารู้จักอยู่หลอด นั่นแหละเขาชื่อนั้นแล้วก็เขาก็เลยทำก็เลยทุกวันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายนะครับเนาะซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขาย อร่อยนะครับ
Yeah. The governor and his wife
No, it's too long.
had a French chef <laughs> who had to invent them quickly when they had unexpected guests for tea.
<laughs> ไม่ ก็คือเนี่ยก็จะมีเหมือนว่าลอร์ดใช่ไหมลอร์ดแล้วก็จะมีเรียกว่าเชฟใช่ไหมคนเชฟที่อยู่ประจำของบ้านของลอร์ดนะครับ ก็จะมีแบบเหมือนว่าเขามี guest เหรอแขกใช่มีแขกเข้ามาเนาะมีแขกมาเขาก็เลยไม่รู้ทำอะไรดีก็เลย เอาไอ้นี่แหละไปคลุกกับมีเค้กอยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็เอาอันเนี้ยมาคลุกกับอะไรมะพร้าวใช่มะพร้าวขูดนี่เนาะ
And it was very unusual, because he was a French chef, to use coconut, because the French people didn't cook with coconut.
อืมแปลกแปลกว่ะ
But the French chef had a wife from Tahiti in the Pacific Islands,
อืม
and so she knew about coconut.
Yes, Tahiti. Where is Tahiti?
It's a Pacific island in the Pacific Ocean.
อ๋อประเทศทาฮิติเนาะก็อยู่ตรงแปซิฟิกนั่นแหละ ก็เลยเชฟอ่ะเขาก็เลยทำอันนี้มาเป็นก้อนกลมๆนี่มาให้แขกของลอร์ดอ่ะกินนะครับแล้วก็เป็นเรื่องราวของขนมเวลลิงตันน่ะเลมิงตัน <laughs> ผมชื่อผิดเพราะว่าเวลลิงตันเป็นเมืองหลวงของเอ้ยเมืองหลวงของนิวซีแลนด์
What?
เวลลิงตัน
Is the capital of New Zealand.
ใช่เมืองหลวงของนิวซีแลนด์แต่ลามิงตันเนี่ยมันอีกอย่างชื่อของขนมเนี่ยอืม
Very good. You mustn't eat too many today, because you'll get a bit
No วันนี้กินเยอะก็
fat.
What are we doing today? วันนี้
Just been to the shops. That's where we bought the lamingtons.
ใช่วัน นี้ก็ ใช่ก็ไปซื้อของแล้วของกินของใช้แต่ผมไม่ได้รีวิวของแล้วเพราะว่ารีวิวของหลายครั้งแล้วอะก็เลยอยากกินขนมของออสเตรเลียดูเป็น Aussie dessert.
The most famous Australian cake.
Yeah,
I think so.
I think everyone know about this.
Lamington, very famous.
ใช่เพราะว่าทุกทุกซูเปอร์มาร์เก็ตอาจจะมีอันนี้ขายอยู่เนาะ One more.
One more. Oh.
<laughs> กินเยอะ Can I get half then? Cut half. ใช่เนอะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวผมแกะให้ดู I think I should show them in the นี่นะครับ
In the middle.
นี่นะครับเดวิดเอาอันใหญ่เนาะ You can get a big one.
Oh, good.
I get a small one.
Mm.
So now it's factory make, you think?
People do make them at home. They're quite easy to make. If you make sponge cake. Yeah, you make it in a big flat tin normally, yes? One big piece.
Yes.
The sponge cake, and when you've made the sponge cake,
โอเค let me, yeah, that's it first. นั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ซื้อของกินของใช้แล้วก็กินขนมเพราะว่าเป็นช่วงบ่ายเนาะก็เลยกินกาแฟดื่มกาแฟแทนนะครับ นั่นแหละก็เดี๋ยวเราเจอกันข้างหน้าแล้วกันนะคะ สวัสดีครับ